นี่ก็ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับกันจอมพลังเปิดภาพเขมรขุดคูเลตใหม่นะครับจากพากันเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะเขาเจ้ามันขุดเนาะ <laughs> ที่ทมอดาครับกันจอมพลังเปิดภาพเขมรขุดคูเลตใหม่ความยาวหลายกิโลครับนะเสื้อสิ่งที่ตามมาอาจจะเป็นบังเกอร์นะครับด้านในคูเลตนั่นล่ะ ที่สร้างบ้านใต้ดินเพิ่นบ่อยู่บนดินโอ้ยฝนตกน้ำท่วมได้แม่ นะฝนมาแห้งๆเด้อปีนี้เด้อฝนมาหลายๆครับ <laughs> ซุ่มขุดไว้ให้น้ำมันเข้าไปขังบ่ได้มีหม่องอยู่นะครับ บ่ซั่นก็อูดง่ายอยู่ได้ล่ะผมว่าเนาะนะครับใส่สูตรหยังอูดหนูไหมพี่น้องครับอยู่บ่ได้ดอกนะใส่สูตรอูดหนู <laughs> แล้วก็กันจอมพลังหรือว่านายกันทัดนะพงษ์ไพบูลย์เวชนะครับซึ่งก็เปิดเผย ภาพจากทางอากาศเพจกันจอมพลังซอยสู่นะครับโดยเป็นภาพที่แสดงถึงแนวการขุดคูเลตในฝั่งประเทศกัมพูชาพร้อมระบุว่าตอนนี้เขมรขุดคูเลตทางทหารตรงนะทมอดาฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดตราดเพิ่มอีกแล้วนะข้าวนี้ขุดเข้ามาใกล้กับแนวรั้วตู้คอนเทนเนอร์หลายขนาดบ่แม่นเราสิมุดคือจังขอมเด้อบ่นะเขาเจ้าแห่งเสื้ออันเรื่องอันอยู่ข้างกำแพงอยู่นะครับขอมดำดินซั่นแหล้ว <laughs> เอาตามนั้นครับนะตอนนี้เขมรขุดเข้ามาใกล้แล้วก็อันมองตู้คอนเทนเนอร์เพิ่นว่าจังซั่นนะครับและก็คูเลตใหม่มีความยาวหลายกิโลเมตรเพิ่นว่าเราสิอยู่ในหูครับเราสิบ่อยู่ข้างบนดินนะครับเฮ็ดหยังลับๆล่อๆซุมื้อนี้ซึ่งคูเลตอันแรกจะอยู่ตรงข้ามฝั่งบ้านฟ้านนะครับบ้านฟ้าน ส่วนคูเลตใหม่ก็ใช้เวลาทำเพียงบ่กี่มื้อนะครับก็เจ้าชำนาญถนัดเนาะนะฮะกันจอมพลังระบุอีกว่าการคาดการหลังจากนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือบังเกอร์นะครับด้านในของคูเลตจำนวนหลายนะฮะคือกันกับที่เคยเฮ็ดเอาไว้นะตรงบ้านฟ้านนั่นล่ะและก็คูเลตตรงบ้านฟ้านจะมาเสื่อมกับคูเลตอันใหม่นี่เชื่อว่าตอนนี้ครับทหารเขมรกำลังมีแผนอีหยังอยู่แน่นอนเมื่อเขาเร่งพัฒนาเฮาก็ควรที่สิต้อง เร่งคือกันแล้วว่าแม่นคว่ำครับนะบ่โกงบ่โกงเร่งมาเร่งกลับ <laughs>
ตอนนี้ผมบอกเลยครับทางเขมรขุดคูเลต นะเดี๋ยวดูในเพจผมกันในคลิปแล้วกันเขมรขุดคูเลตเข้ามาจ่อ ตู้คอนเทนเนอร์เลยครับเข้ามาใกล้มาก เข้ามาใกล้เลยครับ ตอนแรกขุดคูเลตออกจากบ้านฟ้านอะ บ้านฟ้านนะผมจะบอกให้อย่างนี้ท่านไปดูในคลิปผมอัพแล้วเรียบร้อย อัพคลิปบ้านฟ้านแล้ว มีคูเลตออกจากด้านหลัง ตอนนี้ครับมันทำคูเลตขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ใกล้ตู้คอนเทนเนอร์มากนะยาวเลียบถนนไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ต้องมีอะไรที่ protect ตัวเราเอง ทุกคนเห็นรั้วตู้คอนเทนเนอร์แล้วใช่ไหม ผมฝากทุกคนใช่ไหมครับเห็นรั้วตู้คอนเทนเนอร์แล้วใช่ไหมใช่ไหมครับ นะ ฝนจะตกไหมก็ดำๆครึ้มๆอยู่เหมือนกันครับก็มีโอกาสนะ เห็นแล้วใช่ไหมครับ วันนี้รั้วตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะด้านบนนะครับ ตอนนี้มีรั้วหีบเพลงไปวางอยู่ นะแต่สิ่งที่ต้องทำมากกว่านั้น สิ่งที่จะต้องทำมากกว่านั้น นะก็คือเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย ให้รถหน่อยสิ่งที่จะต้องทำมากกว่านั้นครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้องทำในส่วนของ บังเกอร์ เราจะทำบังเกอร์นะครับนะเพื่อ ให้น้องๆ ที่อยู่บน ตู้คอนเทนเนอร์ปลอดภัยนะตอนนี้มีการเดินลาดตระเวนนะเดินลาดตระเวนไปลาดตระเวนมาอยู่บนรั้วตู้คอนเทนเนอร์มีลวดหีบเพลงตอนนี้ครับผมให้ทีมงาน มา ทำบังเกอร์วางอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์เลย ทำบังเกอร์วางอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์อันนี้ advance มากนะทุกคน เราเคยทำบังเกอร์ที่มีป้อมต่อสู้อยู่ด้านใน แต่อันนี้ จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่มีบังเกอร์อยู่ด้านบนมีบังเกอร์อยู่ด้านบนเป็นไงครับ เราสามารถหนึ่งเลยครับกันแดดกันฝนให้กับคนที่ทำงานได้ เวลาฝนตก ก็ยังอยู่ได้ เวลาแดดร้อน ก็ยังอยู่ได้ เวลาทุกคนแต่งตัวทหารเนี่ยเขาแต่งตัวเสื้อแขนยาว2ชั้น อยู่บนตู้คอนเทนเนอร์เกิดอะไรขึ้น ร้อนร้อนมากมันจะร้อนมาก มีโอกาสที่คนทำงานจะเป็น heat stroke heat stroke คือร้อนจนแบบร่างกายไม่ไหวอะนะจะเดินมาเอาน้ำเดินมาเอานู่นเอานี่มันก็ไม่ไหวแต่ถ้าเราทำบังเกอร์ด้านในก็ยังสามารถติดพัดลมได้ให้น้องสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง นะครับทุกคนว่าดีไหมครับ
บัดที่นี่ยับเข้ามายับเข้ามาเป็นเรื่องของไทบ้านเรื่องผัวผัวเมียเมียนะครับผู้ใดมักเว้าพื้นคนนี่ก็เป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียพี่น้องครับรักหลายเศร้านะครับเพราะว่ามีโลกหลายใบนะฮะคู่มือนี่ซะเป็นพากันฮิตคักเนาะโลกหลายใบเนี่ยมีจักใบแน่นอนเนาะนะครับผัวนาวิกโยธินครับทิมหนีก้อนใหญ่ช้ำครับมีเมียน้อยนะทั้งคนไทยคนเขมรเอ้าเพิ่นว่าล่ะคือจังว่าลบกันเพิ่นว่าหรือว่าเอาอันแก้แค้นบ่ <laughs> เป็นตัวแทน <laughs> แก้แค้นบ่ สาวพยาบาลน้ำตาคลอครับ ช้ำใจอดีตผัวนาวิกโยธินมีโลกหลายใบมีทั้งเมียไทยและเมียเขมรป้าเราก็คือจังคือคักปานนั้นนะครับเจ้าได้อีหยังมาคือคักกินน้ำบักพร้าวตั้งแต่เลี้ยนคบหากันจนว่าฮอดแต่งงานทนบ่ไหวก็ต้องมานะยาแต่หลังยาสามีหนีก้อนโตนะครับซื้อรถตู้600,000 บาทบ่ยอมจ่ายนะครับวันที่17 กุมภาพันธ์ 2569นายภานุมาตรจิตตวสินกุล นะครับเจ้าของเพจเฮียเปียกช่วยด้วยนะแล้วก็ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งร้องเรียนจากนางสาวเปิลนะชื่ออีหลีบ่บอกครับนะอายุ 43 ปีเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุดรธานีวอนขอความซอยเหลือก็เป็นสื่อกลางติดต่ออดีตสามีเป็นนายทหารนาวิกโยธินโอ้ผู้ชายชาติทหารเลยเนี่ยที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมีตะเลืองครับพี่น้องครับซอยมาจ่ายหนี้จ่ายสินแหน่หลังจากอดีตสามีเป็นคนเซาซื้อบ่ยอมจ่ายปล่อยให้ยึดรถเป็นอย่าง <laughs> บ่ยอมจ่ายไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์มาทวงหานะตัวเองที่เป็นคนค้ำยอดเงินกว่า 600,000 บาทหากบ่จ่ายนะครับทางไฟแนนซ์ก็จะดำเนินคดีบังคับคดียึดบ้านทำให้ทุกข์ใจขนาดนะครับเป็นอย่างหลายย่านบ่มีหม่องสุขหัวนอนที่ผ่านมาครับทุกข์ทรมานมาพ่อเพียงพ่อแล้วนะครับเพราะว่าอดีตสามีเป็นคนเจ้าสู้นะครับแล้วหน้าตาดีมากงานการงานดีหน้าตาดีเว่ายังคนกระเสือเนี่ยนะเป็นขุนแผนมีโรคหลายใบแล้วว่ามีเมียบ่ต่ำกว่า3คนหมดเด้ อันนี้บ่รู้อันนี้เฉพาะสืบได้เด้อันสืบบ่ได้บ่หัวหลายซ้ำใดแล้วก็สาวเขมรพร้อมเด้สงสัยไปลบแล้วไปพ้อกันพี่น้องขณะไปประจำการชายแดนไทยกัมพูชาแม่นเหรอแม่ <laughs> เมื่อช่วงที่ผ่านมานี่เองครับนางสาวเปิ้ลได้เว้าทั้งน้ำตาคลอบอกว่า รู้จักกับสามีนะกับอดีตซะเพิ่นเลิกลากันไปแล้วอดีตสามีชื่อว่าบอมนะครับตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ชั้นม.1 ที่อุดรธานีนะพ่อสิย่อทวารพิสูจน์กินพุ่นละตอนหักกันก่อนพัฒนาความสัมพันธ์จนมาฮอดแต่งงานกันปี 2550 ครับจดทะเบียนสมรสในช่วงปี 2551 ครับน่าจะเป็นช่วงหน้าเทศกาลวาเลนไทน์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นต่อนะครับมีลูกนำกัน2คนครับอดีตสามีเป็นทหารนาวิกผมเนี่ยว่าเป็นธรรมดานะความอดทนอึดขนาดนั้นต่อไปฝึกอย่างหนักแด้ตนเองก็เป็นพยาบาลที่ชลบุรีบัดใดนะครับมันเป็นตำนานรักผลเนี่ยของหนังไทยในอดีตเดียวของอาหลองเนาะนะครับพระเอกเป็นทหารมันถอนางเอกนี่เป็นพยาบาลไปพ้อกันโดยบังเอิญจังสิแม่ประมาณนั้นเนี่ยเขาแก๊บพี่น้องครับหลังจากนั้นครับตนเองก็ได้ย้ายขอมาอยู่ที่บ้านที่อุดรเพราะมันใกล้บ้านเนาะส่วนอดีตสามีก็ไปปฏิบัติหน้าที่ชายแดนต่างคนต่างอยู่ต่างไว้ใจกันล่ะครับเพื่อหารายได้เสริมบอกว่าจะย้ายมาที่หลังเด้อแต่ก็บ่ได้ย้ายมาจากเถื่อครับสิย้ายก็บ่ย้ายแต่ปัญหาชีวิตก็เริ่มพังทลายเมื่ออดีตสามีครับไปมีผู้หญิงคนใหม่เป็นคนไทย1คนและก็สาวกัมพูชา1คนนะโอ้คักเนาะเราเป็นพระเอกคือว่าล่ะนะครับพระเอกหนังไทยนี่ส่วนใหญ่นางเอกก็หลายนางร้ายก็หลายเด้ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดนที่จังหวัดจันทบุรีตนเองก็ทำใจบ่ได้คือกันกับทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับก็รู้ว่าเขาน่ะเป็นคนเจ้าชู้ ก็มีผู้หญิงมาเรื่อยๆนั่นล่ะติดพันมาเรื่อยๆนะครับอ้ายเราเป็นขุนแผนเนาะแต่ครั้งนี้ครับบ่ทนแล้วมันทนบ่ไหวครับนะแต่ก่อนนี่ทนได้อยู่พอผู้หญิงทั้งสองคนมาขออดีตสามีและความเจ้าชู้นะฮะหนักของสามีจึงขอหย่าครับแต่ปัญหาบ่จบเพราะหลังจากหย่าปี67ครับอดีตสามีเซาซื้อรถตู้ไปบ่ส่งงวดนะทำให้ภาระตกกูที่ตนเองเกือบ 600,000 บาทไฟแนนซ์ก็โทรมาถามคู่มือคู่มือนะครับตามคนค้ำตามคนค้ำก็คือตนเองทำให้เดือดร้อนหลายนะครับเขาบอกว่าจะบังคับคดีบ้านและที่ดินหากบ่ชำระหนี้พะนะโอ้มาบอกเป็นตานายเนี่ยเมื่อโทรไปถามอดีตสามีก็บอกกับไฟแนนซ์ไปว่าจะยึดก็ยึดไปเพิ่นว่าแล้วก็บ่ยอมเว้าคุยกับตนโดยตรงขณะที่ครอบครัว ฝ่ายชายก็บ่ได้เข้ามาซอยแก้ไขหยังไปหาก็บอกปัดครับให้ตนเองหาเงินไปใช้หนี้ก่อนแล้วก็มีเงินจะให้ที่หลังพะนะยิ่งทำให้กังวลนะตอนนี้ย่านที่สุดก็คือลูกจะบ่มีหม่องอยู่บ้านและที่ดินจะถูกยึดอยากให้เขาออกมารับผิดชอบในเด้อนะครับ ตอนท้ายพยาบาลสาวบอก อีกว่าอดีตสามีเป็นคนเจ้าชู้หลายที่ผ่านมาก็สิต้องทนอยู่อย่างทุกข์ทรมานจนสุดท้ายทนบ่ไหวขอเลิกและขอมีสาวสองคนทั้งหญิงไทยและหญิงเขมรนะครับตอนแรกก็บ่เชื่อสายตาแต่ แฟนสาวชาวเขมรของอดีตสามีเขาส่งคลิปมาให้นะครับเนี่ยไผบอกว่าไทยแพ้เขมรนะครับเขมรซุ่มอินฟูซุมเบิงเนี่ยนะถูกยึดละมุดตัวนะ <laughs> เห็นสาวเขมรบุกไปหาอดีตสามีอยู่กับหญิงคนไทยคนหนึ่งแล้วก็เกิดโต้เถียงกันผู้เนี่ยนะครับทำให้ทำใจบ่ได้ครับบ่ทนอีกต่อไปขอหย่าขอหย่าหากเขารักสนุกนะครับอยากมีผู้หญิงหลายคนก็ปล่อยเขาไปแต่อยากจะให้เขามาชำระหนี้ให้แน่เจ้าสิเป็นไปมีหยังก็ผู้ใดก็ไปโลดนะครับแต่ว่าใส่หนี้ให้มันเบิดก่อนนะครับและก็อยากจะฝากถึงต้นสังกัดเรียกสามีมาไกลเกลี่ยหนี้เขานำแน่เด้อพยาบาลเว้าให้ฟังทั้งน้ำตาคลอไปนำนะครับโอ้หลังคนขันตัดสินใจผิดกันนะครับถูกทรมานตลอดชีวิตก็ว่านั่นล่ะนะครับเอาสู้ๆครับเรื่องแบบนี้ครับเว้าหลายบ่ได้เด้อซุ่มจอบฟังอยู่นี่เว้าหลายบ่ได้ขันเขาเจ้านะครับเว้ากันหูเรื่องแล้วเฮากินอาหารกระป๋องแน่ <laughs> เพชรดีกรีเด้บ่ธรรมดาครับ
เขาจะทะเลาะกันแล้วคุยกันไม่ลงตัว แล้วโทรมาขอผู้ชายกับหนู ว่าเนี่ยนะเธอรู้ไหมว่าเขาอยู่กับฉันตอนนี้เธอให้ฉันเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ